กระทงน้อยธูปปักเปลวเทียนส่อง ละลิ่วล่องลอยเลาะลำธารไหล ลอยกระทงลอยกิเลสออกจากใจ ล่องลอยไปน้อมบูชาพระพุทธองค์ ขอให้ความไม่ลงรอยจงลอยลับ ขอให้ทุกข์จงเลือนดับเหมือนล่องหน ขอให้สุขล่องลอยมาในบัดดล ทุกแห่งหนจงสุขสันต์วันลอยกระทง สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูนายอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้นะคะเด็กๆอ่าด้วยจากสถานการณ์นะคะยังไม่ดีขึ้นนะคะ เราก็เลยนะคะต้องจัดการเรียนการสอนนะคะ แบบออนไลน์นะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะอ่าเด็กๆสังเกตภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าหน่วยที่เราจะเรียนนะคะ ในอาทิตย์นี้เป็นหน่วยของอะไรเอ่ยอ่าถูกต้องค่ะเด็กๆ หน่วยที่เราจะเรียนรู้นะคะ ก็คือหน่วยลอยกระทงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ ถึงประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ที่คนไทยของเรานะคะ ได้ปฏิบัติได้ทำกันมานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนายนะคะ ก็มีสาระดีๆนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอ่าส่วนประกอบของกระทง ประเภทของกระทง แล้วก็การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเราไปรับชมนะคะ ความรู้และสาระดีๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นนะคะที่คุณครูนายจะนำมาพูดต่อไปนี้นะคะ ก็คือเรื่องของประเภทของกระทงนั่นเองนะคะ เด็กๆ ซึ่งปัจจุบันนะคะ กระทงของเรานะคะก็สามารถนะคะนำวัสดุหลายๆอย่างนะคะ เด็กๆมาสร้างสรรค์เป็นกระทงได้นะคะ ไม่เพียงแค่ใบตองอย่างเดียวนะคะ ซึ่งสมัยนี้นะคะด้วยความที่ตามยุคตามสมัยนะคะอ่าเด็กๆสังเกตนะคะ กระทงที่คุณครูนายมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะทำมาจากอะไรกันบ้างคะเด็กๆอ่าถูกต้องค่ะทำมาจากขนมปังนะคะทำมาจากใบตอง ใบไม้ หรือจะเป็นผักเป็นผลไม้นะคะ ก็สามารถนำมาประดิษฐ์นะคะ เป็นกระทงได้เหมือนกันนะคะอ่าตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของกระทงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะไปพูดถึงส่วนประกอบของกระทงกันนะคะ ค่ะสำหรับนะคะอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการทำกระทงนะคะเด็กๆอ่าตัวอย่างที่คุณครูนายนะคะนำมาให้เด็กๆดูนะคะ นั่นก็คือ การทำกระทงจากต้นกล้วยจากใบตองนั่นเองนะคะเด็กๆ แต่เด็กๆนะคะสามารถนะคะใช้วัสดุอย่างอื่นนะคะ ที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถนำมาทำได้นะคะ เช่นขนมปังเนาะ หรือว่าจะเป็นอ่าผลไม้หรือผักก็ได้นะคะ แต่นะคะที่คุณครูนายนำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือกระทงจากต้นกล้วยจากใบตองนะคะอ่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ เด็กๆเราก็จะใช้อะไรบ้างคะอ่าใบตองนะคะ หยวกกล้วยหรือว่าต้นกล้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ประดับตกแต่งไปด้วยอะไรคะอ่าดอกไม้นะคะเด็กๆอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือธูปแล้วก็เทียนนะคะ ซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นประกอบองค์ประกอบนะคะที่สำคัญนะคะ ในการสร้างสรรค์กระทงของเรานั่นเองนะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับประเภทของกระทงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการทำกระทงนะคะอ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาแม่น้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะ อาจจะสงสัยเอ๊ะ คุณครูเราจะรักษาได้ยังไงอ่ะแม่น้ำออกจะกว้างใหญ่นะคะอ่าง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ การนำกระทงนะคะ ไปลอยในแม่น้ำลำธารนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆนะคะควรนะคะจะเลือกใช้นะคะ วัสดุนะคะที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีอันตรายต่อธรรมชาติ ไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะ อย่างเช่น ใช้ขนมปังนะคะ ใช้กรวยไอศครีมนะคะ ใช้ผักใช้ผลไม้ ใช้ใบตอง ใช้ต้นกล้วยนะคะ ใช้อะไรอีกคะเด็กๆอ่าใช้อะไรก็ได้นะคะที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ ไปแทนการใช้กระดาษนะคะ การใช้โฟมนะคะ การใช้พลาสติกต่างๆนะคะ ในการทำกระทงนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำแล้วนะคะ เด็กๆ เพราะว่าถ้าเรานำสิ่งที่ย่อยสลายได้นะคะ สามารถเป็นอาหารของปลาหรือสัตว์น้ำได้นะคะ เด็กๆนำไปสร้างสรรค์เป็นกระทงนะคะ แล้วนำไปลอยนะคะอ่าอันเนี้ยก็จะสามารถนะคะเป็นอาหารของสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ที่อยู่ในน้ำได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะนำวัสดุอุปกรณ์นะคะ เช่นขวดน้ำกระดาษหรือว่าโฟมนะคะ หรือว่าสิ่งของที่เป็นอันตรายไม่สามารถย่อยสลายได้เนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นกระทงหรือว่าทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ เด็กๆก็จะทำให้เป็นอันตรายนะคะ ต่อสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำนะคะ รวมไปถึงนะคะ มนุษย์ของเราด้วยนะคะ บางทีนะคะ มนุษย์ก็ต้องใช้น้ำนะคะ จากแม่น้ำลำคลองนะคะ หากเรานะคะไม่ช่วยกันรักษาแม่น้ำลำคลองนะคะ มันก็จะทำให้นะคะน้ำนะคะเป็นไงคะเด็กๆอ่า เน่าเสียนะคะ มลภาวะ ก็จะเป็นพิษนะคะ น้ำจากที่เป็นน้ำสีใสสีฟ้านะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำสีดำหรือว่าน้ำเน่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าแม่น้ำเนี่ยเราสามารถทำได้นะคะเด็กๆอ่าอย่างเด็กๆเนี่ยอ่าทำได้ง่ายๆเลยก็คือไม่ทิ้งขยะนะคะ ลงไปในแม่น้ำลำคลองนะคะ ขยะต้องทิ้งลงในไหนคะเด็กๆเก่งมากค่ะ ต้องทิ้งลงในถังขยะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนายมีสาระดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูนายนะคะ ก็นะคะ หวังว่านะคะเด็กๆนะคะจะนำความรู้สาระดีๆนะคะ ที่คุณครูนายนะคะ ได้สอนเด็กๆไปนะคะ ได้ให้ความรู้กับเด็กๆไปนะคะ ไปปรับใช้นะคะกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเรารักธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็จะรักเรานะคะ ธรรมชาติก็จะสรรสร้างแต่สิ่งดีๆมาให้เรานะคะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เราก็จะได้รับอากาศที่ดีและบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะสำหรับใครนะคะที่จะไปลอยกระทงนะคะ เด็กๆนะคะก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะในการ ลงไปลอยกระทงนะคะ ควรมีผู้ใหญ่นะคะ คอยให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่า การลอยกระทงนะคะ เราลอยในแม่น้ำนะคะ แม่น้ำบางที่อาจจะมีความลึกนะคะ เด็กๆแล้วก็บางทีอาจจะมืดนะคะ เด็กๆอาจจะลื่นล้มนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ฝากผู้ปกครองนะคะ ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ อยากจะให้นะคะเว้นระยะห่างนะคะ ในการอยู่ในร่วมกันกับสังคมกับผู้อื่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนายนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเด็กๆ